สำหรับไอเดียของ drink นี้นะคะ มันเริ่มมาจากว่าเราได้รับโจทย์ให้ไปหาของกินอะไรก็ได้ที่ลูกค้าเราเนี่ยอยากกินในตอนบ่าย สวัสดีค่ะ อีฟนะคะ
สวัสดีค่ะ หลิงค่ะ เราสองคนนะคะเป็นหนึ่งในทีม Area Manager ที่ Roots นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของ drink นี้ด้วย ชื่อว่า drink Pandan Sesame Cold Brew ค่ะ
สำหรับไอเดียของ drink นี้นะคะ มันเริ่มมาจากว่าเราได้รับโจทย์ให้ไปหาของกินอะไรก็ได้ที่ลูกค้าเราเนี่ยอยากกินในตอนบ่าย ทีเนี้ยเราก็เลยแบบ search Grab ไปแหละ ในหัวเราก็แค่คิดว่าเออแล้วเราจะเอาอะไรที่มันสามารถลิงก์กับ philosophy ของ Roots ได้ก็แบบพวกขนมไทยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็เลยไปเจอขนมเขาขายเป็นทองม้วน แต่ว่าเขามีกิมมิคคือเขามีขายทองม้วนสดที่เอามาห่อทองม้วนกรอบอีกทีนึงด้วย ซึ่งเราก็คิดว่ามันน่าสนใจดี เราก็เลยซื้อไอ้เจ้าสิ่งนี้แหละมากินทีแรกอ่ะมันจะถูกเอาไปแบบ develop ต่อเป็นขนมอย่างอื่น แต่ว่ามันอยู่ในช่วงแบบ Barista's Choice พอดี เราก็เลยเอามันมา flip แล้วก็เอามา re ใหม่เป็น cold brew ค่ะ คือตอนแรกก็บอกตรงว่าไม่ได้คาดหวังรสชาติที่มันแบบว้าวเนาะ เพราะว่ามันก็แบบขนมที่เป็นใบเตยมะพร้าวทั่วไป แต่ว่าด้วยความที่เขาอ่ะเอาไปห่อกับแป้งทองม้วนกรอบ มันทำให้มีความ crispy มี texture ที่มันผ่านความร้อนผ่านความแบบ cooking ให้มันเกิด caramelize ในน้ำตาลที่เขาเอามาทำตัวแป้งมากขึ้นเนาะ มันก็เลยแบบรู้สึกว่าขนมเนี่ยมันมีความซับซ้อนในรสชาติค่ะ
ขนมไทยต้องเกริ่นก่อนว่าขนมไทยโดยทั่วไปแล้วอ่ะเขาจะใช้น้ำตาลมะพร้าวเนาะในการแบบว่ามาทำตัวขนมเองหรือมาทำตัวน้ำเชื่อมเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความหอม แต่อย่างอีฟเองก่อนหน้านั้นในช่วงเดือนนั้นน่ะเขาได้ไปเที่ยว outing กับทีมศาลาแดงพอดี แล้วอีฟก็แบบเอ้ยไปเจอน้ำตาลโตนดที่ของเพชรบุรีอะค่ะ ซึ่งแบบของเขาก็มีเอกลักษณ์เหมือนกัน ซึ่งเราอยากจะแบบลองใช้น้ำตาลที่แตกต่างจากขนมไทยทั่วไปดู ซึ่งมันให้ผลลัพธ์ที่แบบหอมมากแล้วก็แบบมีความกลมกล่อมมากเหมือนกัน เราก็เลยได้น้ำตาลโตนดค่ะจากเพชรบุรีนำมาเคี่ยวกับกะทิค่ะ พอน้ำตาลหอมเรา drop กะทิลงไป แล้วเราก็เอานมสดที่เราไปปั่นกับใบเตยไว้อะค่ะ มา drop ใส่ลงไปก็จะเป็นคาราเมล pandan ตัวแรก ตัวต่อมาจะเป็นนมงาขาวค่ะ ตัวนี้ก็เราจะเคี่ยวงาเหมือนกันค่ะ เคี่ยวงากับน้ำตาลให้หอม แล้วก็ drop นมลงไปค่ะ ต้มนมให้ได้อุณหภูมิเพื่อที่จะพาสเจอไรส์นม ให้นมอยู่ได้นาน เสร็จแล้วก็ ปิดไฟน็อกเย็น ก็จะช่วยแบบ ทำให้ shelf life ของนมเราอยู่ได้นานขึ้นค่ะ ตัวต่อมาจะเป็นตัวครีมงาขาว เหมือนกันค่ะ เพราะว่าพอตัวนมงาขาวไปเจอกับกาแฟไปเจอกับคาราเมล pandan เนาะมันก็จะมีความแบบกลมกล่อมนัวๆประมาณนึง แต่ว่าเราอยากไฮไลท์ตัวงาขาวให้ชัดขึ้นค่ะโดยเราก็เลย นำงาขาวค่ะ มาผสมกับนมกับครีมค่ะ เพื่อทำเป็นโฟมด้านบนไฮไลท์รสชาติของงาขาวให้เด่นมากขึ้น
สำหรับวิธีชงนะคะ มันก็คือเอาคาราเมลใบเตยใส่ลงไปด้านล่างก่อน เสร็จปุ๊บ แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ ตามด้วยกาแฟนมงา แล้วก็บีบโฟมที่เป็นโฟมงาลงไปค่ะ แล้วก็ วางปิดด้วย garnish ตูอิวนะคะ
ส่วนตัว decorate ค่ะ อันเนี้ยค่ะ พอข้างล่างอ่ะทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันได้รสชาติคล้ายๆของตัวทองม้วนสดแล้วเนี่ยเขามีความหอมของใบเตยมีความหอมของงาแล้วเนี่ย ด้านบนอ่ะเราก็จะมาเล่นกับลูกเล่นแบบอยากให้มันมี texture เหมือนกับตัวที่เป็นทองม้วนกรอบที่ห่อทองม้วนสดอยู่ด้านนอกเนาะเราก็เลย แกะว่าแบบ ทองม้วนเขาทำยังไงมันต้องเป็นแผ่นเป็นสีประมาณนี้นะโรยอะไรเข้าไปข้างในเราก็ไป search เจอว่าแบบมันมีเทคนิคอันนึงที่เขาเรียกว่าตูอิลค่ะ เป็นขนมเบื้องของฝรั่งเศส หรืออาจจะเคยเห็นตามร้าน fine dining อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาทำกันมันจะเป็นแผ่นกลมๆ แล้วมันก็จะเป็นรูๆๆๆค่ะ มันเกิดจากการที่น้ำกับน้ำมันอยู่ด้วยกัน แต่เราก็จะใส่แป้งเข้าไปนิดนึงเพื่อให้มันเป็นแผ่นค่ะ ก็จะมีส่วนผสมของแป้งกะทิ งาขาวงาดำมะพร้าวคั่วค่ะ
น้ำมัน
น้ำมันแล้วก็น้ำเปล่า สำหรับตัว Pandan Sesame Cold Brew นะคะ เราก็จะมีวิธีทานดังนี้ค่ะ ก็คือเราใช้หลอดใช่ไหมคะ เราก็แพ็คตัวที่เป็นตูอิลค่ะ เป็นทองม้วนกรอบของเราที่วางอยู่ด้านบนแก้วค่ะ ลงไป ถ้าเรายกดื่มค่ะ step แรกเราจะได้เป็น feel เหมือนเราทานทองม้วนกรอบ ก็คือมีความหอมน้ำตาลโตนด หอมตัวงาขาวคั่วค่ะ ส่วนถ้าเราคนๆแล้วใช้หลอดดื่มตัวข้างล่าง เครื่องดื่มข้างล่างใช่ไหมคะ ก็จะได้รสชาติของ ใบเตยค่ะ ให้ความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งก็จะคล้ายกับตัวที่เป็นทองม้วนสด โดยเครื่องดื่มนี้ก็จะมีความแบบทานง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็ยังมีกาแฟโคบูอยู่ในนั้นด้วยค่ะ